สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่เราทำก้อนเห็ดนะครับ แล้วเรายังไม่เอาไปนึ่งนะครับ ก้อนเนี่ยอยู่ได้กี่วันนะครับ เดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ให้ฟัง เสร็จแล้วพอนึ่งก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก้อนเนี่ยเอาไว้ได้กี่วัน ก่อนที่เราจะหยอดเชื้อนะครับ เพราะว่า บางคนนะครับทำก้อนแล้วนะครับ ยังไม่มีเชื้อเลยนะครับ แล้วไปสั่งเชื้อ เชื้อก็ยังเดินไม่เต็มนะครับ ก็เป็นปัญหาว่า ก้อนที่เราทำไว้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าเราผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราควรที่จะนึ่งภายในกี่วันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับการทำเห็ดเนี่ย การวางแผนเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นจะต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพราะว่าอะไร บางคนเนี่ยไม่ได้ทำเชื้อเองนะครับ ก็เลย control เชื้อไม่ได้ คือควบคุมการผลิตของคนอื่นไม่ได้ พอเราสั่งมาเนี่ยนะครับ บางครั้งอ่ะเราโทรไปสั่งเขา เขาอ่ะยังไม่มี สมมติว่าเราทำก้อนเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเชื้อที่ได้มาเนี่ยยังเป็นเชื้ออ่อนนะครับ อย่างเงี้ยคือเชื้ออ่อน ยังเดินแค่นี้ยังต้องรออีกตั้งสิบวันกว่าจะเดินเต็มนะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยยิ่งนานเลยนะครับ สิบสามวันอย่างน้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในการที่จะทำก้อนนะครับ อันดับแรกเลยคุณต้องสั่งเชื้อมาก่อนนะครับ คุณจะต้องสั่งเชื้อข้าวฟ่างเนี่ยเอามาตั้งไว้ก่อนนะครับ พอเชื้อเนี่ยเดินคุมข้างบนนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็คือประมาณ สิบสองถึงสิบสาม วันที่บอกไปแล้ว เชื้อเดินเต็มคุมเม็ดข้าวฟ่างเมื่อไหร่ เราถึงจะลงมือทำก้อนเห็ดนะครับ ถ้าในมือคุณยังไม่มีเชื้อที่เดินเต็ม อย่าเพิ่งไปทำก้อนนะครับ เพราะว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นในกระบวนการได้นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะบอกบางคนบอกว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดสั่งมาแล้วยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีเวลาว่างที่จะทำ อ่า ทีนี้จะทำยังไงนะครับ ก็ เราสามารถนะครับ พอเชื้อเดินเต็มอย่างนี้ เราสามารถเอาเชื้อเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นในช่องผักนะครับ อยู่ได้ถึง สอง เดือนด้วยกัน โดยที่คงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนสภาพนะครับ คือสมมติว่าจากเชื้อที่เป็นแบบนี้นะครับ เดินจนเต็มเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ เก็บ ถ้าเรายังไม่ได้ใช้เนี่ย เราเก็บไว้ก่อน เก็บเข้าตู้เย็นมาแช่ช่องผักไว้เลยนะครับ มันจะอยู่ได้อีกสองเดือนนะครับแล้ววันไหนที่เราจะทำก้อนนะครับให้เราเอาเชื้อตัวนี้ออกมาวางไว้นอกตู้เย็นนะครับ ล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำก้อนได้เลยนะครับพอเราวางจนมันคลายเย็นนะครับแล้วเราก็ทำการเช็คเชื้อก็คือการเคาะที่สอนไปในคลิปที่แล้วนะครับเคาะให้ขึ้นฟูก่อนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าขึ้นฟูคือเอาเชื้อนี้ไปใช้ได้ตามปกตินะครับ เอาละครับผมลำดับให้ฟังแล้วนะอันดับแรกเลยคือคุณต้องมีเชื้อก่อนนะครับสั่งเชื้อมาไว้ไม่ต้องกลัวเชื้อแก่เพราะว่าเราสามารถอพอเชื้อเดินเต็มเราสามารถเก็บในตู้เย็นได้อีกสองเดือนนะครับโอเคพอมีเชื้อแล้วทีนี้เราก็ไปทำการผสมนะครับผสมขี้เลื่อยอ่ะสมมุติว่ามาดูตรงนี้นะครับ หลังจากนะครับที่เราผสมส่วนผสมทั้งหมดลงไปในขี้เลื่อยที่เราเตรียมไว้นะครับพวก ดีเกลือเอยปูนขาวยิปซัมโดโลไมต์ลำทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับผสมเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็จะกรอกนะกรอกลงถุงนะครับทีนี้เกิดมีเหตุอุบัติเหตุไม่สามารถกรอกเสร็จแล้วเราไม่สามารถจะนึ่งได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพอเราทำก้อนเสร็จเนี่ย ที่ดีที่สุดก็คือ ควรจะนึ่งเลยนะครับแต่ถ้า ไม่สามารถที่จะนึ่งเลยได้นะครับก็ไม่ควรเกินสี่สิบแปดชั่วโมงก็คือสองวันนะครับเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าในส่วนผสมทั้งหลายที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือเจ้าลำนี่เองนะฮะลำเนี่ยมันมี คาร์โบไฮเดรตก็คือมันก็คือย่อยสลายจากตัวลำเนี่ยกลายเป็นแป้งเป็นน้ำตาลนะครับแล้วน้ำตาลเนี่ย พอเราไว้นานๆเนี่ยในที่ความชื้นแล้วก็ร้อนเนี่ยมันจะเกิดอาการบูดลักษณะเดียวกันกับข้าวนะครับเวลาเราหุงข้าวเนี่ย เรา วางไว้ในที่มีอากาศร้อนนะครับสองวันเท่านั้นนะครับข้าวก็จะบูดลำก็เช่นกันครับเราผสมคลุกเคล้าไว้ในที่มีความชื้นแล้วก็ร้อนภายในสองวันเนี่ย มันก็เกิดอาการบูดนะครับแต่อาการบูดในที่นี้เนี่ย ถ้าเรากองไว้อย่างนี้นะครับ เรากระจายกองสมมติว่าเราไม่มีเวลาทำนะอาจจะมีงานเร่งด่วนเข้ามายังทำไม่ได้นะครับพอเราส่วนใส่ส่วนผสมทั้งหลายแหล่แล้วให้เราดึงขี้เลื่อยออกนะครับ ดึงออกมา ให้กองมันเตี้ยไว้นะครับให้กองมันเตี้ยไว้ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ประมาณสัก สามสิบสี่สิบ เซนนะฮะสูงไม่เกินนี้ นะครับ ถ้าเรายังไม่มีเวลาทำนะครับเราดึงกองขี้เลื่อยให้เตี้ยไว้อย่างนี้นะครับสมมุติว่าผสมส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วนะใส่ลำไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วยังทำไม่ได้ ดึงกองเตี้ยเสร็จแล้ว อีกวันหนึ่งสมมติว่าวันนี้ไม่ได้ทำอีกวันหนึ่งก็ยังไม่ได้ทำอีกสามวันก็ไม่ได้ทำเราจะต้องมากลับนะครับกลับขี้เลื่อย ทุกวันวันละครั้งนะครับสมมุติว่า วันที่สองเราก็ยังไม่ได้ทำอีก เราก็กลับนะเอาข้างล่าง ขึ้นข้างบน นะครับกลับทิ้งลง อ่า กลับให้ทั่วกองนะครับแล้วทำยังไงต่อก็ดึงออกไปอีก แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ทำได้ ในลักษณะนี้ หนึ่งสัปดาห์นะครับคือเอาไว้ในลักษณะนี้ได้หนึ่งสัปดาห์นะครับเจ็ดวันคือเรายังไม่ได้ทำก็สามารถจะกองคือกลับไปเรื่อยๆนะครับกลับทุกๆวันวันละครั้งนะกลับไปเรื่อยๆพอวันไหนที่เราจะทำนะครับ เราก็มาเช็คความชื้นโดยวิธีการกำหรือใส่ถุงเอาไปชั่งน้ำหนักนะฮะถ้าความชื้นมันยังไม่ได้มันหายไปนะครับเราก็เติมน้ำลงไปในกองนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้ความชื้นมันพอดีแล้วจึงเอาไปกรอกถุงนะครับ นี่ก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือว่าเวลาที่เราไม่มีเวลาจะทำก้อนแต่เราผสมส่วนผสมทั้งหมดไปแล้วนะครับห้ามเอาไปกรอก ใส่ถุงนะฮะก็คือไม่ควรจะกรอกใส่ถุงไว้แล้วก็ทิ้งไว้โดยไม่นึ่งนะครับถ้าเรากรอกใส่ถุงแล้วต้องนึ่งภายในสี่สิบแปดชั่วโมงถ้าไม่นึ่งจะเกิดอะไรขึ้นลำจะบูดพอลำบูดปุ๊บ ข้างในเนี่ยจะมีแก๊สนะครับพอมีแก๊สสะสมเชื้อเนี่ยจะเดินได้ไม่ดีนะครับบางทีเชื้อน็อกนะครับแล้วก็อาจจะเกิดราส้มได้เวลาเอาไปนึ่งนะครับโอเคนี่ก็คือขั้นตอนแรก การทำก้อนเรียบร้อยแล้วควรจะนึ่งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้านึ่งไม่ได้นะครับก็ควรทำให้เสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแต่ถ้า สี่สิบแปด ทำไม่ได้คิดว่าทำไม่ได้แน่นอนอย่ากรอกนะครับกองทิ้งแล้วกลับทุกๆวันนะครับก็คือจะช่วยประวิงเวลาหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วได้นะครับเดี๋ยวไปดูอันที่สองก็คือพอนึ่งเสร็จแล้วเราควรจะหยอดเมื่อไหร่นั่นเองอันที่สองนะครับก็คือสมมติว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอนแล้วเรียบร้อยนะครับนึ่งเสร็จแล้วแล้วบางคนไม่มีเวลาหยอดเชื้อนะครับคืออาจจะมีอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่สามารถหยอดเชื้อได้ในวันรุ่งขึ้นนะครับอย่างของผมเนี่ยสมมติว่าเรานึ่งวันนี้นะฮะวันนี้ตอนเที่ยงนึ่งนะครับตกตอนเย็นเนี่ย หกโมงเย็นผมก็จะเปิดเตานะครับเปิดเตาแล้วปล่อยทิ้งให้เย็นนะครับเป็นเวลาหนึ่งคืนนะครับแล้วตอนเช้าเนี่ยผมจะมาหยอดเชื้อประมาณแปดโมงถึงเก้าโมงเช้าเราจะหยอดเชื้อเวลา ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะเสร็จนะครับนี่ก็คือวัฏจักรก็คือพอนึ่งเสร็จเนี่ย ก้อนเย็นเรียบร้อยแล้วก็หยอดเชื้อได้เลยนะครับแต่สมมติว่าเอ้ายังไม่มีเวลาหยอดจะต้องไปทำธุระอย่างอื่นควรจะเอาก้อนไว้ได้นานที่สุดกี่วันนะครับก้อนที่นึ่งเสร็จแล้วนะครับก็คือจะสะอาดนะฮะปราศจากเชื้อโรคแล้วนะฮะ แต่ถ้าเรายืดระยะเวลาอย่างน้อย เราสามารถยืดไปได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงเช่นกันนะฮะ ควรจะหยอดเชื้อให้เสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ พอเปิดเตาเสร็จเรียบร้อย ก้อนเย็นนะครับ เราเริ่มจับเวลาจากก้อนที่เย็นนะ สมมติว่าก้อนเย็นพร้อมหยอดวันนี้ แล้วเราจับเวลาไปอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง เราควรจะหยอดเชื้อให้เสร็จนะครับ เพื่อ มันจะมีเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นนะครับ เชื้อราแข่งขันนะครับ ถ้าเราไม่ชิงพื้นที่ให้เชื้อเห็ดเราลงไปกินในก้อนขี้เลื่อยซะก่อน ไอ้พวกเชื้อราแข่งขันพวกนี้แหละครับ มันจะพยายามนะฮะเติบโตแล้วก็แย่งพื้นที่ในก้อนของเชื้อเห็ดเรานะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งนานนะครับ ยิ่งนานเกินนานไปเรื่อยๆนะครับ อย่าง สี่ วัน ห้า วันนะครับ ยิ่งจะทำให้เจ้าพวกแบคทีเรียหรือเชื้อแข่งขันพวกนี้มีโอกาสเจริญเติบโตแทนที่เชื้อเห็ดที่เราจะหยอดนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะหยอดหลังจากที่ก้อนเย็นแล้วได้ในทันทีนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า <coughs> บางคนถามว่าแล้วก้อนเย็นกับก้อนร้อนสามารถหยอดได้เลยทั้งคู่ไหม คือก้อนที่สามารถจะหยอดได้นะครับ อุณหภูมิของก้อนเนี่ยจะต้องเป็นอุณหภูมิปกติ ก็คืออุณหภูมิอย่างข้างนอกสมมติว่า สามสิบห้า องศานะครับ ก้อนเนี่ยก็จะต้องไม่เกิน สามสิบห้า องศาเช่นกันนะครับ จึงจะสามารถหยอดเชื้อได้นะครับ เพราะถ้าเอาก้อนที่ร้อนกว่านั้นมาหยอดนะครับ บางคนใจร้อนหยอดเร็วเกินไปนะครับ จะเกิดพวกราเขียวนะครับ เนื่องจากความร้อนสะสมที่อยู่หน้าก้อนเนี่ยจะทำให้ไอ้เจ้าเม็ดข้าวฟ่างเนี่ยขึ้นราเขียวได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากกัน คือถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆก็ควรจะงดเว้นในการทำนะครับ คือทำแล้วต้องทำให้จบกระบวนการนะครับเห็ด เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายขึ้นนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ทางด้านนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ก้อนนะ เอาไปทดลองปลูกดูก็ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สอง ลิงก์นะครับ ก็คือ Lazada กับ Shopee ลองกดสั่งไปเพาะกันดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ